พี่ปาดทำอะไรอยู่คะ
แพ็คของจ้ะ
มีอะไรบ้างคะพี่
นี่มีกระจกเวฟร้อยยี่สิบห้าออกแล้วมีผ้าเบรกหลังเวฟ แล้วก็มีหัวเกียร์ เนี่ย มีหัวเกียร์ไอรอน หัวเกียร์ไทเทนทองดำ แล้วก็หัวเกียร์สั้น แล้วก็มีไฟหรี่ปรับรีโมท แล้วก็มีรีเลย์ส้ม แล้วก็มีเสาอากาศ เนี่ย ใช่ปะเสาอากาศไทเทน อืม
หัวเกียร์นี่ออกบ่อยมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะออกทุกวันเลยค่ะ
ยังมีในตะกร้าอีกนะคะ นี่ อันนี้ที่แพ็คเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เต็มตะกร้าเลยนะ ยังมีตรงนี้อีก นี่ เต็มเลย ถ้าสนใจต้องทำยังไงคะ
กดในตะกร้าได้เลยค่ะ